แนะนำร้านตัดผมชายโซนบางนาครับ สวัสดีครับผมช่างไมโครนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเดินทาง มาร้านตัดผม Suwan Mali สาขาศุภาลัยปาร์คศรีนครินทร์ครับ เป็นร้านตัดผมชายร้านลับร้านหนึ่งเลยทีเดียว
ในโซนบางนาครับ
เริ่มต้นออกเดินทางจากเซ็นทรัลบางนานะครับตรงมาเรื่อยๆครับผม
ครับ
จนเจอป้ายวัดศรีเอี่ยมแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับพอเลี้ยวซ้ายเสร็จจะเจอวัดศรีเอี่ยมก็เงยหน้ามองก็จะเจอตึกคอนโดเลยครับ
พอ ทีนี้ ชื่อคอนโดศุภาลัยนะครับ
ร้านจะห่างจากเซ็นทรัลไม่เกิน ห้า นาทีครับสองสาขาเลยนะครับวันนี้จะแนะนำสาขาศุภาลัยก่อน
ทั้ง เดี๋ยว
ถ้านำรถส่วนตัวมาเข้าคอนโดมานะครับ
เลี้ยว
ขับตามทางมาเลยแลกบัตรและขับมาทางด้านหลังเลยครับด้านหลังสุดเลยนะ
แลก ด้าน
จุดสังเกตก็คือตู้กดเซเว่นด้านขวามือ ตึกในสุดจะเป็นตึก
ตึก
A นะครับ เลี้ยวเข้าไปจอดบริเวณหน้าตู้กดเซเว่นได้เลยอันนี้ที่จอดรถเยอะมากนะครับ
สาขา
ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีที่จอดรถแล้วเดินเข้ามาในตึกเลยครับ
จอดรถ
ข้างตู้เซเว่น เดินเข้ามาในตึกแล้วมองขวาครับ ก็จะผ่าน reception ตรงนี้ เดินเข้ามาเรื่อยๆแล้วมองขวาครับก็จะเจอร้านเลย ร้านจะอยู่ตรงนี้เอง ร้านนี้ก็สามารถเดินทางได้ทั้งรถส่วนตัวและรถสาธารณะนะครับ
สะดวกครับ
ถ้าเดินทางมาด้วยรถสาธารณะนะครับ เดินเข้ามาในตึกเลยครับเจอพระพรหมนะครับ
จะเจอ
เดินผ่านไปเลยเดินเข้ามาเรื่อยๆจะเจอแม็กมาร์ทนะครับ
เดิน
อยู่ด้านซ้ายมือด้านหน้าจะเป็นตึก
ตึก
B นะครับ ร้านของเราจะอยู่ตึก A เรื่อยๆเลยครับ
เดินเข้ามาเรื่อย
เดินเข้ามาเรื่อยๆ ด้านซ้ายมือจะเจอร้านกาแฟชื่อวงนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาตัดเข้ามาตรงกลางตึกเลยนะครับ ดูป้ายนะครับ จะมีเขียนว่าตึก A อยู่ทางเดินด้านในตรงกลางตึกนะครับ
มันจะเป็น
เดินเข้าไป เดินเข้าไปเรื่อยๆ จนถึงด้านหลังตึกเลยนะครับ จะเจอร้านตัดผม Suwan Mali สาขาศุภาลัยปาร์คศรีนครินทร์ครับ ท่านใดสนใจใช้บริการร้านตัดผม Suwan Mali สาขาศุภาลัยปาร์คศรีนครินทร์มาได้เลยนะครับ
จองคิว
รับตัดผมดัดผมยืดผมชายนะครับ จองคิวผ่าน Line Add แอด Suwan Mali ได้เลยนะครับ บรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ